สวัสดีครับ สมาชิกของ ทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและ ไลน์แอด แอด สปิโนซ่านะครับวันนี้ขึ้นสู่เดือนใหม่นะครับวัน จันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างเงียบเหงาเบาบางนะครับแต่ก็ยังมีเกมฟุตบอลลีกลงสนามให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันอยู่บ้างนะครับในส่วนของคลิปวิเคราะห์วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลสองคู่นะครับในสองลีกที่น่าสนใจนะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่ฟุตบอลซีเรียเอบราซิลนะครับเป็นการเจอกันระหว่างสปอร์ตเรซิเฟ่เปิดบ้านพบกับฟลาเมงโกสปอร์ตเรซิเฟ่ เพิ่งชนะมาเกมล่าสุดนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากผลงานภาพรวมในช่วงหลังต้องบอกนะครับว่าสปอร์ตเรซิเฟ่ผลงานไม่แกร่งเหมือนเดิมนะครับเป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างฝืดนะครับวันนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาคาซินวานะครับกองกลางตัวเก่งตัวนี้ครับทำให้แดนกลางเนี่ยขาดตัวคุมเกมที่วางใจได้เจอกับทางฟลาเมงโกซึ่งต้องบอกนะครับว่าช่วง สามสี่ ปีหลังสุดเนี่ยฟลาเมงโกเป็นทีมที่อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเยอะมากกลายเป็นทีมเบอร์หนึ่งนะครับของลีกบราซิลผลงานช่วงหลังก็ถือว่ากลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับแม้วันนี้แผงหลังครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานโรดิโกคาโยกองหลังตัวเก่งและเดียโกอัลเวสโกมือหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากตัวทดแทนนะครับแล้วก็แนวรุกชุดนี้นักเตะอย่างพวกบูโน่เอริเก้กาเบียดบาโบซาเดียโกรีบารวมถึงกองหลังครับวิงแบ็กสองฝั่งอย่างอิสมาราซาและฟิลิเป้ลูเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างลงตัวมากกว่านะครับสมดุลทีมแน่นอนมากกว่าแล้วก็การยืนระยะเนี่ยถือว่าเก๋าเกมมากกว่านะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่ฟลาเมงโกครับเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้ครับซื้อใจความแน่นอนครับของทางทีมสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสบุกมาเอาชนะหรือว่ายิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ฟลาเมงโกนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลจูปิแลรีฮอลแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง เอ็น เอ ซี เบด้าเปิดบ้านพบกับอันเมเร่ซิตี้คู่นี้เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับเป็นการเจอกันระหว่างสองทีมฟอร์มดีและรั้งอยู่กลุ่มหัวตารางครับแต่ถ้าเกิดวัดกันที่ความแน่นอนนะครับต้องบอกว่า เอ็น เอ ซี เบด้าเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างเขี้ยวและแพ้ยากมากกว่าอันเมเร่ซิตี้ผมมองนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยพอเจอความกดดันเล่นงานเริ่มมีดูให้เห็นครับเกมรุกเริ่มถูกจับทางได้แล้วก็นอกบ้านเนี่ยค่อนข้างหวังผลลำบากกำแพงครับเปิดมาให้ที่ราคาเสมอนะครับผมมองว่ากำแพงแบบนี้เชียร์ทางเจ้าถิ่นครับสุดท้ายเชื่อว่าไม่เสียเปรียบอย่างน้อยจะไม่แพ้แล้วก็มีโอกาสเทเต็มด้วยการถือหางเอาชนะได้เชียร์บอล เจ้าถิ่นครับเชียร์ เอ็น เอ ซี เบด้านะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองทีมคลิปนี้ฟุตบอลคือวันจันทร์ประจำเดือนใหม่นะครับเชียร์ฟลาเมงโกและเชียร์ เอ็น เอ ซี เบด้าเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ